สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาในคลิปเด็ดๆดวงใครเฮงมีโชคลาภประจำวันที่ สิบหก นะคะกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเที่ยวนี้ตรงกับวันจันทร์สีเหลืองวันแห่งโชคลาภลาภลอยนั่นเองคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางนะถามว่าอ่าจะมีโชคมีลาภหรือเปล่าและนะคะควรที่จะเสี่ยงโชคมากน้อยแค่ไหนหรือควรที่จะหยุดสักงวดหนึ่งหรืออย่างไรนะของผู้ที่เกิดทั้งแปดวันเกิดค่ะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะคะในกรณีที่ยังไม่ติดตามและใครมีโชคนะคะร่วมบุญนะคะตามกำลังศรัทธานะคะพี่น้องจ๋าหรือช่วยอาหารน้องหมาน้องแมวบ้านป้าหมอมาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะพี่น้องคะขอให้บุญหนุนนำให้มีโชคมีลาภเข้ามาหนักๆนะคะในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะคะเอาละค่ะมาดูกันเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาดูกันว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเป็นแบบไหนนะคะในเที่ยวนี้พี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะขึ้นหนึ่งไม้เท้าใบแรกเลยใบที่สองนะคะเก้า เอ่อเก้าดาบนะคะใบที่สามเงินมานี่ไงนี่ไงนะคะ ใบที่สี่นะคะชัดเม้นไพ่ออกมาดีค่ะนะคะมีไพ่เหรียญเก้าเหรียญนะคะดูว่าจะโอเคอยู่แต่มีความกัดกลุ่มมีความเครียดหน่อยนะคะแล้วก็บอกว่าอยากที่จะถูกรางวัลอยากที่จะมีเงินก้อนเข้ามานะคะเออจะทำยังไงดีมีความกลุ้มใจนะไพ่ก็บอกว่าคุณมีโอกาสมีโชคนะคะอ่ามีเงินเข้าในวันที่สิบหกนี้แต่คุณอย่าคิดเยอะไปนะว่าอย่างนั้นนะบุญกุศลหนุนนำชัดมิ้นขึ้นบอกว่า ดวงของพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอืมส่วนใหญ่แล้วจะเปิดและในเรื่องของการเงินโชคลาภนะว่าอย่างนั้นนะอย่าได้เครียดนะคะส่วนในเรื่องของการงานนี่ก็โอเคนะเงินมาจากงานมาจากโปรเจกต์งานนี่ว่างั้นนะคะฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์อนุญาตให้เสี่ยงนะ นะคะอนุญาตให้เสี่ยงก็แล้วแต่กำลังของพี่น้องวันอาทิตย์เองนะเราต้องดูด้วยนะดูกำลังของเราด้วยนะคะอ่าและการเสี่ยงนั้นเสี่ยงลุ้นๆนะคะเอออย่าเอาเป็นเอาตายนะอ่ามันมีโชคคนที่ดวงมันเปิดมีโชคมันก็มีได้มานะคะพี่น้องขาไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน เอาละค่ะเลขมาจากไหนล่ะเลขนำโชคเนี่ยเขาบอกว่ามาจากพี่พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านที่ทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้นะคะอ่าแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้แล้วไม่มีตัวเลขนะคะก็แนะนำเลขหน้าไพ่นี่แหละนะคะสวยด้วยนะโดยเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันอาทิตย์หนึ่งเก้า แล้วก็สองศูนย์ หนึ่งเก้า สองศูนย์ระวังเลขเบิ้ลนะคะอ่าเลขเบิ้ลหรือเลขคู่เก้าเก้านั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนนะคะในงวดนี้เสี่ยงได้ไหมอย่างไรพี่น้องวันจันทร์นะคะนี่นะคะสี่ดาบมาเลยเที่ยวนะคะอ่าแล้วก็หนึ่งถ้วย แล้วก็ สี่ไม้เท้า นะคะแล้วก็เจ็ดดาบพี่น้องวันจันทร์นะคะอืมไพ่ก็บอกออกมาอย่างดีเลย นะคะเที่ยวนี้เนี่ยนอนสักงวดนึงดีไหมคะเนี่ยอ่านะแต่คุณหมอไม่ได้ห้ามเนาะแต่เราอ่านตามไพ่ไม่ห้ามใครอะค่ะนะคะแต่ไพ่เป็นตัวชี้แนวทางอย่างดีเนี่ยเหรียญก็ไม่ขึ้นนะคะอืมแล้วก็บอกว่า เออเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยอย่าหนักหรือไม่ก็หยุดสักงวดดีไหมหรือเคลียร์ของเก่าให้หมดก่อนดีไหมพี่น้องวันจันทร์นี่ว่างั้นนะเพราะขึ้นเจ็ดดาบยังมีค้างคาอยู่นะคะเออหรือไม่ก็ไพ่ก็บอกว่า เวลาคุณจะเสี่ยงโชคคุณต้องจ่ายเงินสดนะอะไรเงี้ยนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคเข้ามาเนี่ย นะแต่ไม่ได้ห้ามนะอ่ะเสี่ยงก็ได้นะคะแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นเหรียญเพราะฉะนั้นเราก็เบาๆนะคะพี่น้องวันจันทร์จ๋านะอ่าทีนี้ถามว่าเลขตัวเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหน guideline ที่หนึ่งมาจากเลขที่เราเฝ้านี่เลขเฝ้าไม่ใช่เฝ้าหลายเลขนะคะพี่น้องวันจันทร์นะเฝ้าสักสักตัวหนึ่งสักเลขสองเลขเนี่ยอย่างนี้นะ แล้วก็ guideline ที่สองคือเลขที่บ้านนี่ นะเลขที่บ้านนะคะให้โชคอ่ะคราวนี้เลขหน้าไพ่นะคะให้เลขสี่หนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดนะคะเลขเบิ้ลนะสี่หนึ่งสี่เจ็ดขอให้เฮงๆค่ะ เอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างโชคลาภมีไหมวันนี้นะดาบสมมงกุฎนะคะหรือหนึ่งดาบนั่นเองแล้วก็เด็กถือดาบนะมาแล้วแล้วก็ Empress แน่ไพ่เศรษฐีนีขึ้นนะคะแล้วก็ The Moon เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องวันอังคารก็อย่าเอาเป็นเอาตายว่างั้นอย่าใจร้อนใจด่วนนะคะเอ้ยอย่าแบบว่าอารมณ์ร้อนนะอยากจะถูกรางวัลหนักๆหรืออย่างไรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรามีไพ่ดีอยู่เนี่ยแล้วก็กังวลว่า เสี่ยงแล้วอะนะคะจะได้ไหมจะถูกไหมหรืออย่างไรนะจริงๆพี่น้องวันอังคารล่ะหลายท่านนะดวงดีนะดวงเปิดนะนะคะในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ย นะเราขอเพียงเพียงแต่ว่าหนึ่งอารมณ์เราต้องดีนะคะเอออารมณ์ดีแล้วก็ไม่เยอะนี่อย่างเงี้ยเรามีโอกาสนะคะที่จะได้เอ่อเอ่อกินขนมว่างั้นได้ทำบุญเนาะมีโอกาสที่จะมีโชคเข้านั่นเองนะอ่าทีนี้เมื่อบอกว่าเสี่ยงได้เนี่ยนะคะพี่น้องวันอังคารนะถามมาบอกว่า อ่าแล้วตัวเลขมาจากไหนล่ะคะอ่าเขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยมาจากอาจจะเป็นเซนส์ของเราหรือความฝันของเราก็ได้ หรือไม่ก็เลขประจำตัวของเราก็ได้นี่ guideline เนาะเลขหน้าไพ่ให้หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งแปดขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน พุธกลางวันเที่ยวนี้เป็นแบบไหนนะคะ อ่า อัศวินไม้เท้าอ้าวเด็กถือเหรียญนะอนุญาตได้เสียงนะมีเหรียญนะแล้วก็ The Lovers นะคะไพ่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ Devil ขึ้นแล้วก็กับ Devil เนี่ยนะจริงๆอ่ะไพ่ Devil ขึ้นอ่ะ นะมันจะเหมาะกับการเสี่ยงโชคได้แต่ แต่ว่าอย่าลุ่มหลงมาเมา นะว่างั้นนะหมายถึงว่าอย่าโลภนี่นะหนึ่งเหรียญเด็กถือเหรียญขึ้น ก็มีโอกาสนะคะในวันที่สิบหก นะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมีโอกาสแล้วก็ Devil ขึ้นนั้นหมายถึงว่า หมายถึงว่าเราสามารถจะเสี่ยงได้แต่อย่าโลภนี่นะแล้วมี มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าโชคดีจากการเดินทางว่างั้นถ้าออกนอกพื้นที่ไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เนี่ยอาจจะมีโชคนะคะนี่ว่าอย่างนั้นนะแต่แต่คุณป้าหมอคิดว่า น่าจะได้อยู่น่าจะเสี่ยงได้อยู่นะคะสำหรับไพ่ไพ่ในลักษณะแบบนี้ขออย่างเดียวอย่าโลภเท่านั้นเอง ทีนี้ guideline นะบอกว่าเลขนำโชคมาจากไหน มาจากเกี่ยวข้องกับคู่รักบุตรบริวารของเรานะคะเห็นไหมคู่รักคนรักของเราแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆนะคะพี่น้องวันพุธกลางกลางวันเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งหก นะคะหนึ่งหกนะคะแล้วก็สี่เก้าหนึ่งหกสี่เก้า เอาโทษนะคะหนึ่งหกแล้วก็สี่ห้าหนึ่งหกสี่ห้าขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนเป็นไงเที่ยวนี้นะคะอ่าเงินส่วนใหญ่น่ามาจากมาจากการงานเนาะเออนะคะอารมณ์ดีเป็นพิเศษคือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะแล้วก็เดี๋ยวหายเป็นเซตเซนพิเศษแรงเวอร์นะคะสามสวยนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนไพ่ออกมาค่อนข้างจะดีนะพูดถึงเนาะไม่มีไพ่เหรียญ แต่ก็มีไพ่ใหญ่ถึงสองใบนะคะอืมนะคะพี่น้องคะสบายสบายแบบนี้อารมณ์แบบนี้อารมณ์มีโชคเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะถ้าบอกว่ามีโชคมีโอกาสมีโชคนะคะเสี่ยงได้เนี่ยก็ถามต่อว่าเลขนำโชคมาจากไหนก็มาจากความฝันของเราเราจะมีเซนส์แรงนะเราจะฝันแม่นเกี่ยวกับตัวเลขเนาะใครที่ไม่ฝันก็อาจจะมีเซนส์พิเศษอ่าใครไม่มีเซนส์พิเศษไม่ฝันนะคะอันนี้ก็เลขประจำตัวของเราไปก็แล้วกันนะนั่นคือ guideline เลข หน้าไพ่ให้เลขอะไรล่ะเที่ยวนี้ไอ้เลข ห้าศูนย์สองสามค่ะห้าศูนย์สองสามขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่า บอกว่าหก หกไม้เท้าบอกว่าสามดาบ บอกว่าราชินีไม้เท้า แล้วก็ราชาเหรียญนะคะมาจนได้นะคะอนุญาตให้เสี่ยงค่ะนะคะมีโอกาสเนาะแต่ไพ่ก็เตือนบอกว่า อย่าไว้ใจบริวารนะคะอืมอย่าฝากใครซื้อนะคะแล้วก็ดูดีๆนะคะอ่าโดนบั่นทอนนะถูกแล้วอาจจะได้ไม่ครบนี่ประมาณนั้นนะคะพี่น้องจ๋าอ่าสามดาบขึ้นแบบนี้โดนหักหลังอะนะคะถูกแล้ว จ่ายไม่ครบหรือถูกแล้วไม่ได้เงินนะระมัดระวังดีๆนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับสามดาบ แต่อนุญาตได้เสี่ยงแล้วนะอนุญาตได้เสี่ยงเพราะขึ้นราชาเหรียญนะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะนะคะการเงินอ่ะได้มาจากการงานเป็นหลักมาได้ได้มาจากลูกค้าเป็นหลักแหละพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอ่ะทีนี้เมื่อบอกว่าเสี่ยงได้แล้วเลขมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลข เป็นตัวเลขประจำตัวก็ได้นะคะแล้วก็เลขหน้าไพ่ก็ได้นะคะพี่น้องเที่ยวนี้นะเลขหน้าไพ่ให้เลขหกสาม สี่ห้า หกสามสี่ห้าเลยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์บอกว่าสามไม้เท้านะคะบอกว่าเด็ก เด็กถือถ้วย แล้วก็ The Chariot นะคะสุดท้ายอัศวินเหรียญอนุญาตให้เสี่ยงค่ะพี่น้องค่ะมีโอกาสมีโชคเข้ามานะคะโชคจากการเสี่ยงมีโอกาสนะเที่ยวนี้ดูว่าสบายๆไม่ตึงเครียดสักเท่าไหร่นะคะเงินก็ไม่ขาดมือนะได้เงินมาจากลูกค้าได้เงินมาจาก โปรเจกต์งานจากกิจการของเรานะจากออเดอร์นะคะส่วนถามว่าจะเสี่ยงได้ไม่เสี่ยงเสี่ยงได้ก็บอกว่าโชคดีนะคะเงินเข้าโชคมีโชคจากการเดินทางมีโชคจากพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆนะคะหรือถ้าเราซ่อมรถนะคะ ซ่อมรถ รถนั่นแหละจะให้โชคลาภเรากลับมานะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะว่าอย่างนั้นนี่คือ guideline ส่วน เลขหน้าไพ่ให้เลขสามหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะสามหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะพี่น้องวันเสาร์เป็นไงตาช่างมาเลยชัดตินะคะอ่าเป็นตาช่างเป็นตาช่างระมัดระวังนะคะจะเสี่ยงก็ได้แต่ว่าคำนวณด้วยนะคะเดี๋ยวถูกกับนะคะถูกถูกกับใจเสียเนี่ยนะคะเท่ากันนะเออนะคะโอ้ย The Sun The Sun พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภนะคะพี่น้องจ๋านะคะเสี่ยงได้อนุญาตให้เสี่ยงนะคะพี่น้องนะเออว่าอย่างนั้นก็บอกว่าเที่ยวนี้นะคะอืมดวงแรงหน่อยคือพี่น้องวันเสาร์นะคะเออมีไพ่ใหญ่ขึ้นถึงสามใบเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะเออเหนื่อยมามากแล้วนะคะถึงเวลาที่เราจะได้รับโชคลาภบ้างหนักๆนะพี่น้องวันเสาร์ค่ะสาธุเนาะเออไพ่แบบนี้อนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะและเลขนำโชคมาจากไหน เขาบอกว่านะคะเป็นตัวเลขเก่าเนาะที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนมาหรือไม่ก็เลขเก่า อาจจะมี งวดที่ผ่านมาเนี่ยมาออกอีกนะตัวสองตัวนะคะพี่น้องวันเสาร์ขาวเขาว่าอย่างนั้นเนาะเลขหน้าไพ่ก็สวยนะมีเลขหนึ่งสี่นะคะแล้วก็เก้าห้าโทษนะคะหนึ่งสี่เก้าหกหนึ่งสี่เก้าหกนะคะและระวังเลขเบิ้ลนะคะคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ขอมีโชคมีลาภโชคดีนะคะมีเงินเข้าได้รางวัลใหญ่ๆนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะมีโชคนะคะเสริมดวงในการทำบุญนะคะทำบุญตามกำลังศรัทธานะคะพี่น้องคะขอให้โชคดีเฮงๆค่ะสวัสดีค่ะ